ดูขอนนี้ค่ะ นี่ให้ดูยาวไปเลยนะ ดูค่ะทุกคนเห็ดหูช้างอลังการงานสร้างค่ะ โอ้ย สวยงามค่ะดีต่อใจ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าอ้นพาทุกคนมาเก็บเห็ดหูหนูช่วงหน้าร้อนนะคะ ป่าในช่วงหน้าร้อนก็จะออกแนวรกๆนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูตรงนี้กันก่อนเลยเนาะ อุ้ยป้าอ้นเจอแล้วค่ะ นี่ค่ะทุกคน อุ้ย โอ้ <laughs> เหยียบ เดี๋ยวป้าอ้นเปลี่ยนมือ จับโทรศัพท์ เก็บเลยค่ะ มันบานไม่เต็มที่นะคะ เพราะว่าแดดมันฝนมันตกมาไม่ถึงเพราะว่ามันอยู่ในร่มค่ะ เดี๋ยวเก็บแต่อันที่สวยๆแล้วกัน อันนี้ก็ยังเหี่ยวๆอยู่ ไปหาที่อื่นนะคะ อันนี้เป็นพวงเลย หยุมมาเลยค่ะป้าอ้น ได้อยู่นะว่าอันนี้ยังน้อย ว้าวนี่ค่ะ อย่างสวยเลย เก็บค่ะเก็บ ตรงนี้ดอกยังใหญ่เลยค่ะ นี่งามบ่จ๊ะ เก็บต่อ ใบไม้บัง โอ้ย อันนี้ขาด ว้าว ดูค่ะทุกคน โอ้ยเจอดอกใหญ่ดีต่อใจค่ะ หลบมุมตรงนี้ เก็บไปด้วยฟังเสียงนกร้อง เพลินดี ตั้งใจเก็บมากป้าอ้นไม่พูดไม่จาอุ้ยวันนี้ดึงง่ายค่ะไม่เหนียว อุ้ยดูค่ะ เห็ดหูหนูนี่เก็บได้ทั้งปีเลยนะคะ ถ้าฝนมันตกมันก็จะบาน โชคดีค่ะ คือป้าอ้นนัดกิน หมูกระทะพอดี อ้าวนั่นหล่น เดี๋ยวเอาใส่ตะกร้าก่อน หยิบต่อ โอ้ยดอกนี้สวยงามอลังการดู อยากได้แบบนี้อีกสักหลายหลายดอกนะคะ ตรงนี้ก็สวย <laughs> มีหอยทากด้วยไม่เอาค่ะ เอาข้างล่างนี่ เก็บค่ะ เสียงรถเทศบาลหรือเกษตรกรเขามาตัดหญ้านะหญ้าหวานที่ป้าอ้นเก็บอะค่ะ เพราะว่ามันสูงแล้ว เก็บตรงเอ๊ะเดี๋ยวไปดูตรงนั้น ต้องมุดป่านิดนึง นี่ค่ะ ดอกนี้ยังสวย ใหญ่ด้วย อันนี้เล็ก ตรงนี้มืดมาก ต้องหมุนกล้องช้าๆไม่งั้นมันมองไม่เห็นนะคะ อีกค่ะ อุ้ยขอนนี้เยอะมากค่ะ เก็บอุ้ยอันนี้ เก็บแต่ดอกสวยๆแล้วกันนะคะป้าอ้น ดอกหนึ่ง เดี๋ยวดูตรงนี้ ตรงนี้อย่างสวยค่ะ แต่มีไอ้ทากด้วยอุ้ยปล่อยเป็นอาหารทากไปนะคะเดี๋ยวเราไปเดินหากันต่อที่อื่นค่ะ ป๊าดทุกคนคะดูขอนนี้ค่ะ นี่ให้ดูยาวไปเลยนะ เดี๋ยวป้าอ้นขอเก็บขอนนี้เป็นขอนสุดท้ายแล้วกันนะเพราะว่ามันเยอะมากค่ะ เก็บเลยค่ะอย่ารอช้าอุ้ยนี่ โอ้ยมันออกมาทั้งแผงเลยค่ะ ป๊าดดูค่ะ งามบอ ละออเตอ เก็บต่อค่ะอย่าลีลา เดี๋ยวคนอื่นเขาจะรำคาญเอานะคะป้าอ้น <laughs> เขาจะมาแย่งป้าอ้นเก็บว่าป้าอ้นเก็บช้า ความจริงป้าอ้นก็เป็นคนเชื่องช้าค่ะ ไม่ว่าทำอะไรก็จะช้าตลอดนะคะ สมัยเด็กๆอาแม่จะว่าตลอด <laughs> อาแม่จะบอกว่า อะโอนเธอโอ้ยกะเจอโอ้อะไรน้องตัวรัวซี่เติ้นกี้ยังจะนะตัวเนียง <laughs> แม่ก็จะพูดตลอดนะคะ โอ้ยดึงเอ้ยรถตำรวจมาหาป้าอ้นบ่ เก็บเห็ดหูหนูเดนมาร์กไม่ผิดกฎหมายนะคะ ไม่ต้องมาจับป้าอ้นเนอะ ดึงออกมาเลยจ้า ฝั่งนี้ต่อ อุ้ยอันนี้มันดึงง่ายนะคะ ดูค่ะ เอากำลังพูดว่าดึงง่ายก็เจือบ อันนี้ เน่าแล้ว เดี๋ยวป้าอ้นดึงทิ้งให้ เปิดโอกาสให้รุ่นเล็กๆมันโผล่ออกมา ปึ๊บ ดูค่ะทุกคน เห็ดหูช้างอลังการงานสร้างค่ะ เดี๋ยวเด็ดให้ดูนะคะ ว่ามันใหญ่ขนาดไหน โอ้ย สวยงามค่ะ ดีต่อใจ อีกฝั่งนี้ก็สวย เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ยังน้อย ปล่อยไว้เนาะ อันใหญ่นี่ค่ะ แต่ตรงโคนต้นตรงนี้น่าเสียดายนะคะ มันเน่าแล้ว แล้วก็อีกอย่างทากมันแทะ รอยทากขึ้น เก็บอันนี้ละกัน ดอกสุดท้ายของวันนี้ค่ะ ป้าอ้นขอขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมผู้ติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์และคำแนะนำดีๆ ที่ให้ป้าอ้นนำไปปรับปรุงแก้ไขให้ป้าอ้นทำคลิปดีๆขึ้นเรื่อยๆค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ป้าอ้นขอตัวลาไปก่อน ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆวัน มีแต่ความเบิกบาน สวัสดีค่ะ